กินจะต้องไม่ลาไปกับเธอได้ที่ไหน Oh baby เธอไม่ค่าเธอไม่ค่าไม่มีใครไม่ดีเท่าไหร่เพราะฉันเข้าไป Will will
หลังจากที่ได้ฟังไปแล้ว ครูก็มีคำถามนะครับ อ่า เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรครับ อ่า ใครตอบได้ อ่า ชื่อเพลงของ เอ่อ เมื่อกี้นะครับก็คือ Money Honey นะครับ อ่า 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 นักเรียนคิดว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันครับ หลังจากที่ฟังเพลงไปแล้ว อ่า ชนทิชาวันนี้คิดว่าครูจะมาสอนเรื่องอะไร ชาอยู่ไหมเอ่ย
อยู่ค่ะอยู่ตลอดเลย
เอาวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรคิดว่า อ่า โอเค ครูถามอันนี้ดีกว่า กัญญาวี กัญญาวีครับ อ่า คิดว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรครับ อ่า ยังไม่รู้เนาะ อ่า งั้น ก่อนอื่นเรามาเล่นเกมกันก่อนดีกว่า อ่า เหมือนเดิมนะนักเรียน ถ้าสามารถจำได้ก็ดี แต่ถ้าจำไม่ได้ก็สามารถใช้กระดาษกับ ดินสอเนาะมาจดไว้ก่อนนะครับ อ่า โดย นักเรียนเตรียมตัวให้ดีๆนะ มีสามข้อนะครับ อ่า เป็นการทดสอบก่อนเรียนเนาะ อ่า ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า รูปต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องใด อ่า สามารถพิมพ์ตอบในช่องแชทได้เลยนะครับ ได้กันไหมเอ่ย โหยากอยู่นะเนี่ย อ่าครูไปข้อสองนะ อ่า ถามใครดีนะ ณัฐฐา ยากไหมครับณัฐฐา
ไม่ยาก
อ่า ถ้าไม่ยากงั้นครูไปข้อสามนะครับ อ่า โอเค อ่า answer คำตอบหรือเฉลยนะครับ อ่า ข้อแรกตอบอะไรนักเรียน ข้อแรก ข้อแรกตอบอะไรครับ อ่า จำได้ไหมนี่
เอเหรอ
อ่า A อ่า ข้อสองล่ะครับ ใครตอบครูเนาะเมื่อกี้ อ้าวครูถามณัฐวุฒิดีกว่า ข้อสองตอบอะไรครับณัฐวุฒิ
บีครับ
อ่า B อ่า แล้วข้อสามล่ะครับ
เอครู
อือหือ นักเรียนห้องนี้เก่งจังเลย ถูกต้องนะครับผม อ่า อะไรครับเนี่ยครู เมื่อกี้ก็เงินไปแล้ว อันนี้ก็รูปเรขาคณิต อ่า เงินภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ กิติพัฒน์ กิติพัฒน์อยู่ไหมเอ่ย
อะไรครับครู
อ่า ตอนนี้หน้าจอครู มันนี่ แปลว่าอะไรครับ เอาครูตอบไปให้แล้ว
เงินครับ
อ่า โอเค เงินนะครับ อ่า ใครตอบครูได้ อันนี้เงินประเทศอะไร ครูบวกให้หนึ่งคะแนน อ่ะ ใครตอบครูได้ วิไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ครูถามว่าอะไรนะ
เงินนี้เป็นเงินของประเทศอะไรครับ ประเทศอะไรครับ
แม่
อ่า
อเมริกาครู
อ่า เงินอเมริกานะครับ หรือเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับผม อ่า แล้วก็ครูมีคำถามอีก อ่า ถ้าเราเอาเงินมารวมกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นปึกเนาะ นักเรียนเห็นภาพอยู่ใช่ไหมครับ อ่า อ่า แล้วครูก็มีคำถามอีก เออ ถ้าเรามีเงิน อ่า หนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐจำนวนสองร้อยใบ เราจะมีเงินเท่าไหร่ครับ อ่า ใครตอบครูได้ข้อนี้ ง่ายมากเลยนะนี่ ติ๊กตอกติ๊กตอก
สองหมื่นเรา
อ่าถูกต้องนะครับสองหมื่นบาท อ่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการคูณเหรอครับอ่ายังไม่ใช่อ่าอันนี้ ใครตอบได้ อ่าไม่ใช่ใครรู้จักยกมือหน่อย
อูโน่ครู
ยกมือหน่อย
อูโน่
กด อ่ากดยกมือในช่องแชทหน่อย อ่า โอ้รู้จักเยอะเลย โอ้โห สี่คนอ่า
อยู่บ้านหนูก็เล่นครู
ใช่ไหม อ่าถ้าเรา เอาอู เอาอูโน่มารวมกันเนาะนักเรียนมันก็จะกลายเป็นกองเนาะใช่ไหม นักเรียนเห็นภาพอยู่ใช่ไหม อ่าก็จะกลายเป็นกองเหมือนในรูปอ่าฝั่งขวานะครับ อ่า เห็นซองอูโน่ที่ยังไม่แกะเนาะ อ่าก็จะประมาณนี้ อ่าผู้อ่าภาพอูโน่ที่เอามากองกันครับก็จะประมาณนี้นะนักเรียน โอเคนะครับถ้าเอาเอา อ่าอูโน่เนาะมากองทับกันเนาะมาวางทับกันมันก็จะ อ่าเกิดอะไรขึ้นครับนักเรียน เกิดความอะไรขึ้น อ่าใครตอบพูดได้ เกิดอะไรขึ้นนะ โอ้เสียงสะท้อน อ่า ก็จะเกิด อ่าความสูงขึ้นนะครับ อ่าถ้าเราเอาอูโน่มาวาง อ่ากองกันไว้เรื่อยๆนะครับมาวางทับกันไว้เรื่อยๆนะครับนักเรียน อ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่อง การหาปริมาตรรูปทรงสามมิตินะครับ อ่า ง่ายไหมง่ายไหม นักเรียนคิดว่าง่ายไหม
ง่ายครับ
อ่าง่ายนะครับ อ่าโดยโดยทั่วไปนะครับ เดี๋ยวนะ จะมีปัญหากับการแชร์หน้าจอมากเลย อ่า อะไร ก็ได้ อ่า เราสามารถหาปริมาตรของรูปทรงต่างๆได้จากสูตรนะครับนักเรียน อ่า รูปที่อยู่ตอนนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน ใครจะตอบครูเอ่ย พิมพ์ตอบในช่องช่องแชทได้นะครับ ครูดูอยู่ อ่า รูปอะไรนะรูปอะไรนะ อ่าวันนี้ต้องร่วมตอบกับครู อย่างน้อยคนละหนึ่งคำถามนะครับอ่า พิมพ์ในช่องแชทก็ได้นักเรียนหรือจะ เปิดไมค์ตอบก็ได้นะครับ อ่าครูถามจิติพัฒน์ดีกว่า จิติพัฒน์ครับ
ครับ
อ่ารูปที่อยู่ตรงนี้เป็นรูปอะไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมเอ่ย
ปริซึมครู
อ่าชนทิชาครูขอบคุณมากปริซึมนะครับอ่าสูตรปริซึมว่ายังไงชนทิชา ชนทิชา มาตอบครูแล้วก็หายไป อ่ะถามณัฐาดีกว่าณัฐา ณัฐาอยู่ไหมครับ เอาณัฐาอยู่ไหมเนาะ ครูถามก่อนก่อน ก่อนตอบครูหน่อย ก่อนอยู่ไหมครับ โอ้ครูถามใครดีเนาะนี่ อ่ะกัญญาวีน่าจะตอบครูดีที่สุดครูว่า กัญญาวี
คะ
อ่า กัญญาวีเห็นรูปที่อยู่หน้าจอครูไหมครับ
เห็นค่ะ
อ่าเป็นรูปเกี่ยวกับอะไรครับ
ปริซึมค่ะ
อ่าโอเคแล้วสูตรของปริซึมล่ะกัญญาวี จำได้ไหมครับ
ความกว้างคูณความยาวคูณความสูงค่ะ
อ่า แต่ว่า เขาอ่าพูดให้กระชับนะครับก็คือ อ่าพื้นที่ฐานนะครับคูณความสูงเท่ากับอ่าปริมาตรของรูปปริซึมเนาะ อ่า ก็จะจากคล้ายๆกับที่ครูยกตัวอย่างไปเนาะอ่าปึกเงินหรือกองการ์ดนะครับ อ่ามันก็จะมี อ่าอะไร อ่าพื้นที่ฐานนะครับก็คือเป็นรูปอ่าสี่เหลี่ยมเนาะ อ่าครูก็ยกตัวอย่างที่ให้เงินอ่าหนึ่งร้อยดอลนะครับ ก็คือถ้าเราเอามาซ้อนกันนะครับสองใบก็เป็นสองร้อยนะครับ อ่าความสูงของมันก็จะเป็นสองคูณกับอ่าหนึ่งร้อยนั่นเองครับ อ่าโอเคนะครับ ครูคิดว่านักเรียนพอจะ อ่ามองภาพออกนะครับ อ่าต่อไป เรามาทำโจทย์กันดีกว่า อ่า มาทำโจทย์ช่วยกันเนาะ อ่าจงหาปริมาตรของรูปปริซึมสี่เหลี่ยมอ่า ติ๊กตอกติ๊กตอก แล้วก็ อ่าเขียนสูตรขึ้นมาก่อน ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานนะครับคูณความสูงเนาะ อ่า อ่าพื้นที่ฐานเท่าไหร่ครับ อ่าตรงนี้ครูกำหนดให้พื้นที่ฐานนะครับ เป็นห้าเนาะกับสามนะครับอ่าเราเอามาคูณกันกำหนดให้ปริมาตรของ ปริซึมทรงสี่เหลี่ยมเท่ากับสองร้อยสี่สิบจงหาค่าของ x อ่า ข้อนี้เอาละเราจะมาดู ว่าใครจะตอบได้ก่อนเพื่อน
หารค่ะ
อ่ากัญญาวีบอกว่าหารนะครับอ่าถูกต้องนะครับเราก็จะได้คำตอบเนาะ อ่า อ่านักเรียนเรามาทำใบงานกันเถอะอ่า ครูสอนแบบรวดเร็วนะวันนี้ อ่า
จัดการอะไรนะ
สามารถสแกนได้เลยนะครับเดี๋ยวครูก็จะใครที่สแกนไม่ได้เดี๋ยวครูส่งลิงก์ให้นะ
เมื่อวานเนาะ
ใครสแกนไม่ได้กดยกมือขึ้นเลยนะครับ ใครจะเอาคะแนนข้อนี้ไป
สองค่ะ
อ่าณัฐฐาสอง โอเค ถูกไหมนะถูกไหมนะ เรามาตรวจคำตอบกันดีกว่า ปึ๊บ อ่าอย่าลืมใส่ชื่อด้วยนะครับ ใส่กูใส่ดอชอดีกว่า อ่าจิตติพัฒน์จิตติพัฒน์ส่งหรือยังครับ จิตติพัฒน์อยู่ไหมเนาะ
อยู่อยู่ครับ
จิตติ อ่าทำเสร็จหรือยังจิตติพัฒน์
ยังครับ
เอาอ่ารีบทำนะครับ ครูต่อเวลาให้อีก ถึงเก้าโมงห้าสิบห้าเนาะ อ่าแล้วเราจะมาเช็คชื่อกันนะครับ อ่าวันนี้ครูก็อยากฟังคำคมจากนักเรียนเนาะ อ่าให้คิดไว้นะครับ คำคม แล้วก็เช็คชื่อเนาะ เดี๋ยวครูดูรายชื่อก่อนแป๊บนึง ฟ้าใส
มีคำคมแล้ว
อ่าอ่า
ไม่รู้
อ่าพิมพ์ไว้ในช่องแชทนะครับนักเรียนอ่าก็เลยเวลามาแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวครูเช็คให้นะ โอเค เดี๋ยวครูแคปหน้าจอไว้นะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบใจนักเรียนมากเลยนะครับ อ่าออกจากห้องได้เลยเนาะ อ่าครูแคปไว้เรียบร้อยแล้วใครมา
บ๊ายบายครูบ๊ายบาย
อ่านะครับตั้งใจเรียนวิชาต่อไปนะลูก
ครับ